ทำไรแม่
นะ
ทำไร
พูดมัน
<laughs> ใช่
เอาป้า
โอ้โหได้เยอะเลยอะ
เอาป้ามัน
โอ้อันนี้มัน แล้วมันไอ้นั่นอ่ะ มันหวานมันญี่ปุ่น
มัน ที่อยู่นั่นมันยังไม่ได้หรอกมันเพิ่งออกมา
<laughs> ยังไม่ได้นะ โอ้โหได้เยอะดีจังเลยอะ
ปลูกห่างไปทีหลังต้องปลูกถี่ๆ
อืม
อีตรงนี้ไม่ได้เลยอีร่องเนี้ย
เนี่ยร่องเนี้ยเหรอ
มันขึ้นเอง
โอ้โหแต่
ไม่ได้ดีแต่ละ
อันนี้หัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย หัวใหญ่เลยเนี่ย
จะเอาก็เอาไป
ไม่แม่
วัน มันก็จะโดน
อ๋อนี่นี่มันดินทรายใช่ไหมดินทรายมันขึ้นดีฮะ
เอาใจผมไว้
อืม
ที่ที่ล้อมบ่อแล้วก็ ไอ้ที่เก่งมันเอามาถมไว้
เอาทรายถมไว้ ต้องเป็นดินทรายใช่ไหมมันถึงจะดีใช่ไหม
ดินมันก็ได้ดินแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันแต่มันเหนียวมันขุดยาก
แต่มันเหนียวใช่ไหมขุดยาก
ขุดยาก
แล้วเราใส่ปุ๋ยป่ะอันเนี้ย
ใส่มั่งเหมือนกันแต่นานๆใส่ทีนี่หัวเล็กเบ้อเลยเลย
อ๋อ นานๆใส่ปุ๋ยอะไรอ่ะ
ก็ปุ๋ยที่เราใส่ผักนั่นแหละ
อ๋อปุ๋ยใส่ผักเหรอ สีน้ำเงินนั่นเหรอ
หมดแล้ว ขุดได้จอบนั่นหมด
<laughs>
ขุดได้จอบเขาจะฟันหัวต้องชุด
อ๋อถ้าใช้ใช้จอบขุดมันจะฟันหัวอ้าวแล้วชาวบ้านเขาขุดด้วยอะไรอะคนที่ปลูกมัน
เขาขุดนั่นมันไม่เคยโดนนะเขาขุดเป็น
อ๋อเขาขุดเป็น
นี่ไม่รู้หัวไอ้ไอ้นั่นตรงไหนตรงไหน
โอ้โหทำไมมันเยอะจังได้ได้น้อย <laughs> ได้น้อยน้อยเหมือนกันนะ
ฮะ
แบบมันขึ้นเยอะมากเลยนะน่ะ
มันไม่ได้เลยมันได้แต่รากไอ้ที่มันขึ้นเองเนี่ย
อ๋อมีแต่ราก
ขึ้นเองไม่ได้เนื้อ
อ๋ออันนี้มันขึ้นเองอ๋อเราต้องปักใช่ป่ะแม่
ต้องปักต้องทำต้องทำร่อง
อ๋อต้องตัดใหม่แล้วก็ปักใช่ป่ะ
ต้องทำร่องไม่ทำร่องมันไม่มีหัว
อ๋อตัดตัดใหม่ทำร่องแล้วปักใช่ป่ะ
เออ
อ๋อแล้วมันถึงจะขึ้นใช่ป่ะ
อืมถึงจะมีหัว
อ๋อ
เอาสิโน่นนะอีโน่นตรงมีตั้งเยอะแล้วอีนั่น
ไม่เอาแม่
พอกินได้
ไม่เอาไว้ขายเถอะ นี่อะไรแมงลักอะแม่
รัก
เนี่ย
เออ
โอ้โหดีจังเลยกินขนมจีน
กูเอาเมื่อวาน
อ๋อแม่เอามาหว่านนะ
เอาของอีแก่นเมื่อวานเลย
โอ้โหงี้ดีเลยเนี่ย อืม อันนี้ถั่ว ถั่วเขียวป่ะแม่อันเนี้ย อันนี้ถ้าถ้ามันหวานเนี่ยถ้ามันได้ได้เยอะไหมเนี่ยมันเนี่ย แค่เนี้ยได้กี่หัว
ไม่รู้มัน มันจะดกว่าตัดไปไปปลูกตรงโน้นหน่อยแหละ
<laughs> อ่า
ปลูกไว้ตรงนั้นหน่อย
แล้วนกเขามันมากินอะไร
ฮะ
นกเขามันมากินอะไร
อะไร
นกเขา <laughs> นกเขา อ๋อมันมาหาหญ้าทำรังเหรอ
เขามาเดินเล่น เอาไว้ก็ตรงนี้ เป็นกระทงแต่ไม่มีหัว มีแต่ล่า
หมดแล้ว
จะกินก็เอาไป
ไม่หรอกแม่
แต่นี่รายวันก็จะได้
<laughs>
จะกินก็ไปถ้าไม่ยังไม่กินก็เอาไปวางไว้ก่อนก็ได้
ยังไม่ไม่เอาไว้ขายเถอะ
นะ
เอาไว้ขายเถอะ
เอาไปไว้กินก็ไว้เถอะเดี๋ยวรายวันก็จะได้
ไม่ไม่
เพราะทองเสือก ขาดมันอยู่ใต้นั้นไม่เห็น
<laughs> นี่ฟักทองพันธุ์อะไรแม่
ฉันขวดฉันเขิดเลย
แล้วมันกินได้ปะ
อ่ะ
เหมือนปะ
ก็เหมือนกันนั่นแน่
เหรอ
นี่มันจะ
อืม
มันจะอ่อนหน่อยถ้ามัน
อืม
มันตายเมื่อไหร่ไม่เห็น
อืม
เนี่ยมันเป็นรากอย่างนี้หมดเลยที่
อ๋อมันขึ้นเองใช่ป่ะมันจะหัวเล็กใช่ป่ะ
ที่ไม่นาน อืมมันจะไม่
ถ้าไปปักมันจะหัวใหญ่ใช่ป่ะ
โอ้ย ร้อน
ตอนนั้นที่ที่เก่งเอามาให้อ่ะ
ก็นี่มัน
โอ้โหมันปลูกได้ขนาดนี้เลยนะ <laughs>
<laughs> ยายเล็กเขาขายไม่รู้ได้กี่พันได้กี่พัน
จากไมโคร ฮะ
ยายเล็กก็ขายได้ตั้งหลายพัน
เนี่ยพันธุ์เนี่ยนะ
เออก็เขาขอเขาขอไปหน่อยแล้วเขาไปปลูก
เหรอ โอ้โห
แล้วก็ก็ไปนั่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
วันนั้นของไอ้เจี๊ยบได้ตั้งหกโล
เหรอ
หัวเบี้ย
เขาขายโลเท่าไหร่
ยายเล็กเนี่ย
ใช่
เขาขายที่ห้ามั้งสิบสิบห้ามั้งยี่สิบมั้ง
อ๋อ อืม
แล้วแต่แต่แม่ขายยี่สิบ
อืม
พี่ไก่มันจะเอาสองโลมันก็ให้เอาให้
อ๋อ ไม่ขายไปเถอะหนูไม่ค่อยกินเท่าไหร่
เยอะแยะเลย
ขายเถอะไม่เป็นไร
พออีนี่หมดเดี๋ยวต่อไปหลังบ้านมาอีกสองร่อง
มีเหรอ
หลังบ้านมีอีกสองร่องแล้วก็นี่อีก
อืม เยอะเนอะ
พออีนี่หมดเดี๋ยวมันก็ต่ออยู่นั่น
เนี่ยหนูอยากให้อันเนี้ยมันนั่นนะ
ก็นั่นเราไปปลูกไว้แล้ว
หนูว่าอันเนี้ยดี
จะเอาจะให้มันแตกให้ดีจะทำพันธุ์
นั่นแหละทำพันธุ์อันเนี้ยหนูว่าดีนะ แต่ไม่รู้มันดีจริงหรือว่าต้องทดลอง <laughs> ถ้ามันดีอย่างที่มันโฆษณาไว้นะโอ้โหดีมากเลยอะ เอาไปเผาดีจังเลย
โอ้นะแปดสิบเก้าสิบ
มันเป็นมันญี่ปุ่นนะไหม
ยายน้องบอกซื้อตั้งเก้าสิบ
อืม
บางคนก็ได้แปดสิบนี่อีนี่ไม่ได้นั่นมันขึ้นเองหัว อยู่ก้นจะเน่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
เบลเลอร์เลยอะลูกเบลเลอร์เลยอันนี้อันนี้ใหญ่มากเลย
มันอยู่ก้นตรงนั้นเนี่ย
ใหญ่
วันไปเลย
<laughs>
เอาไม่อยากจะออกเลยอีนี่แต่อีนั่นเอาออกง่าย
ใหญ่ดีจัง ใหญ่ดีจัง
คงไม่เสียเนาะ
ไม่เสีย
เพื่อนดี
แต่หัวมันก็สวยนะ อืม
อีเนี่ยเดี๋ยวมัน มันมันแฉะน้ำมันจะเน่าหรือไงไม่รู้
น้ำ
มันอยู่ลึกจัดเนี่ยมันขึ้นเองที่มันขึ้นเอง
น้ำมันอยู่ลึกพอเวลานั้นน้ำมันขัง
หัวเก้า นานๆก็มันก็ไม่
ฝนมันตกเยอะนะ
นี่ก็ตั้งหลายโลนะ
เหนื่อยโต หัวสวยนะ แต่ข้างในเป็นสีส้มไม่น่าเชื่อนะหัวมันก็เหมือนมัน <laughs> ธรรมดานะ อันนี้ว่าที่เขาเอาไปทำมันทอดอ่ะสีมันสวยป่ะ
ก็นี่ ที่สีเรื่องเรื่องนี่
อ่ะสีมันสวยเหมือนแบบใส่สีเลยนะแต่จริงๆมันเป็นสีธรรมชาตินะ
เออ เบื่อแล้วไง
หืม
ใครเรียก ใครวะ
<laughs> เจ๊แจ๋วว่ะ
นะ
เจ๊แจ๋วว่ะ
ไม่ใช่ ที่ถูกไปหาป้า
อ๋อ